ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมช่องสหายหากินนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ออกมาหาเห็ดโคนกันครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก5 โมงเย็นแล้วครับ ได้ข่าวว่าเห็ดโคนขึ้นครับเลยมาหากันครับ นี่มาพร้อม จิ้มแล้วครับนู่น ผู้นำทางไปหาเห็ด วันนี้จะได้ไหมเนี่ย แต่เขาได้ไปแล้วเขามาก้อนเขาเจอไปแล้ว เลยพามาห้าครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรอลุ้นรอชมครับ ว่าวันนี้จะได้เห็ดให้นานาได้ดูหรือเปล่า พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเดินหาไปเรื่อยครับ น้ำมี
เดี๋ยวมันเจ้าตัวนี้
ที่ไหน
ด้านไอ้
ไม่ตีอะ <laughs> เฮ้ยเออนี่ไงครับก็มาเจอแล้วครับ เห็ดโคลนครับ กว่าจะเจอได้ครับ ก็เริ่มมืดแล้วครับ ขึ้นอยู่สามดอกครับ ยังได้งัดครับ นี่ครับดอกสวยเลยครับ สองดอก ได้จิ้มลองงัดครับ ไม่แน่ว่ะ นั่งทับไปหมดแล้วมั้ง <laughs> มาแล้วครับ ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ประมาณ6 โมงกว่า พอได้งัดแล้วครับ เอาและมันมาแล้วค่ำคืนนี้อีเย็นนี้ ขึ้นเด่นๆเลยครับ
ติดลาก ติดลาก
นี่ครับ สามดอกได้แล้วครับได้งัดแล้ว ไปครับอย่าไปลุยกันต่อครับ ครับก็มาเจออีกแล้วครับนี่ครับ บานนะครับ กี่ดอกเนาะ
สามดอก
สามดอกครับ โคนครับ เริ่มบานหมดแล้ว ไปครับ สวยๆกันเลยครับ ไปหากันต่อครับ ครับก็มาเจออีกแล้วครับ นี่ครับ จิ้มเราเจอครับโอ้ยไปนี้ถนัดเลยโอ้ย
พอแล้วครับพอแล้ว
อือหือ นี่ครับ เจอแล้วครับสวยเลยครับ พอได้ครับนี่ครับ เห็ดโคนครับ สวยมากเลยครับชุดนี้ แงะกันเลยครับ
ดอกหลุด
ไม่เป็นไร <laughs> หาพอกินครับ <laughs> เริ่มบานหมดแล้วครับได้ฝนเปียกฝนนะ
เก็บฝน
เปียกฝน ได้กินแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มประมาณสักทุ่มกว่าๆแล้วครับเริ่มมืดแล้วครับ ก็มาหาตั้งแต่5 โมง ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวยกันเลยครับ หาเห็ดโคนครับ
เนี่ยตอนวันน่าจะคอมคอมตุ่มๆโคกไม่เห็น
ตอนกลางวัน นี่ครับ
ยอดแล้วครับ
เช้าครับปิดไฟจะมองไม่เห็นนะ นี่ครับ ได้ต้มแล้วครับวันนี้ คืนนี้ครับ ไปครับลุยกันต่อครับ ครับก็ลงจากเข้าครับนี่ครับผลงานครับค่ำคืนนี้นี่พอได้ต้มครับ ก็มากับจิมครับจิมผามาห้าครับนี่ครับ ยอดเลยครับนี่ครับ ได้ต้มครับวันนี้
โอ้ยเป็นโลเหมือนกัน
ก็ฝากผลงานช่องสหายหากินด้วยนะครับว่าทำคลิปไปที่ไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านครับที่คอยติดตามและรับชมครับป้า
ฮะ